สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูนะคะในวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารแบบลงตัวนะคะ เราไปดูคลิปการสอนกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ขนมตาล สามสิบหก ห่อ แบ่งใส่ถุงถุงละ หก ห่อ จะได้กี่ถุง ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ให้เรียนดึงเอาตัวเลขลงมาได้เลยค่ะ สามสิบหก หาร หก เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำ ตีเส้นใต้สองเส้นนะคะ บรรทัดแรกนะคะ ให้นักเรียนเอาตรงตัวเลขลงมาได้เลยค่ะ ขนมตาล สามสิบหก ห่อ บรรทัดต่อมาค่ะ แบ่งใส่ถุงถุงละ หก ห่อ เวลาที่นักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขให้มันตรงกันนะคะ ต่อมาค่ะ จะได้นะคะ ไม่ต้องเขียนคำว่ากี่ถุงลงมานะคะ จะได้ ดึง ดึงเอา สามสิบหก นะคะ หาร หก ลงมาได้เลยค่ะ เท่ากับตรงนี้ให้นักเรียนนะคะ ท่องสูตรคูณแม่หกไปหาตัวตั้ง ท่องมาพร้อมกันนะคะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบนะคะ สามสิบหก หาร หก เท่ากับ หก ถุงค่ะ ตอบ หก ถุง อะไรกันบ้างคะเด็กๆ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนคงจะไม่ยากจนเกินไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่นะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตามด้วยเลขไทย เลขอาราบิกนะคะ และตีเส้นปิดวันที่เรียบร้อย เขียนโจทย์ว่าจงหาคำตอบนะคะ ตีเส้นใต้สองเส้นนะคะ นักเรียนก็จัดการลอกข้อที่หนึ่งไปได้เลยค่ะ น่องไก่ สามสิบห้า ชิ้น แบ่งทอดครั้งละ ห้า ชิ้น จะต้องทอดกี่ครั้งจึงจะหมดนะคะ ตรงนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือน่องไก่ สามสิบห้า ชิ้น แบ่งทอดครั้งละ ห้า ชิ้น สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จะต้องทอดกี่ครั้งนะคะ จะต้องทอดกี่ครั้ง เวลาที่นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ เขียนว่าเวลาที่เราจะหาคำตอบตรงบรรทัดสุดท้ายที่สาม เขียนว่าจะต้องทอดนะคะ จะต้องทอด คำว่ากี่ครั้งจึงจะหมดนักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะ นักเรียนก็สามารถดูตัวอย่างนะคะ จากที่คุณครูได้ทำให้นักเรียนดูได้เลยค่ะ เสร็จข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ นักเรียนก็ขึ้นข้อที่สองในหน้าใหม่นะคะ โดยดูตัวอย่างจากตัวอย่างที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดู เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ สองข้อนี้คุณครูเก็บคะแนนด้วยนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดครบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้อแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะตรวจทานดูผลงานของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านักเรียนตีเส้นนะคะหรือยังเขียนตัวเลขนะคะ ตรงกันหรือไม่นะคะ เขียนหน่วยด้านหลังเรียบร้อยหรือเปล่า ก่อนที่จะถ่ายรูปนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนนะคะ ควรที่จะตรวจสอบดูอีกครั้งเมื่อนักเรียนตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงจะถ่ายรูปนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ